ครับพี่น้อง สวัสดีครับ ก็เริ่มแผนการอ่านที่1วันที่7 ลูกา 15 นะครับ คำอุปมาเรื่องแกะหลงหายนะครับ บทที่15มีทั้งหมด32ข้อนะครับพี่น้อง ขอเริ่มเลยนะครับ บทที่15ลูกา ครั้งนั้นคนเก็บภาษีและคนบาป มาชุมนุมกันเพื่อ ฟังพระเยซู แต่ พวกฟาริสีและธรรมจารย์ บ่นพึมพำว่า ชายคนนี้ต้อนรับคนบาป และร่วมรับประทาน กับพวกเขา พระเยซูจึงตรัสคำอุปมาให้พวกเขาฟังว่า สมมุติว่าพวกท่านคนหนึ่ง มีแกะ100ตัว แล้วตัวหนึ่งหายไป เขาจะ ไม่ ละแกะทั้ง99ตัวไว้กลางทุ่ง แล้วไปตามหาแกะ ตัวที่หาย ไปนั้นจนกว่าจะพบหรือ เมื่อเขาพบแล้วก็แบกแกะนั้นใส่บ่าด้วยความชื่นชมยินดี และกลับบ้านจากนั้นเขาก็เรียกมิตรสหาย และเพื่อนบ้านมาพร้อมกัน และกล่าวว่า มาร่วมยินดีกับเราเถิด เราได้พบแกะตัวที่หายไปนั้นแล้ว เราบอกท่านว่าทำนองเดียวกัน ในสวรรค์ จะมีความชื่นชมยินดี ในคนบาปคนหนึ่งซึ่งกลับใจใหม่ มากยิ่งกว่าในคนชอบธรรม99คนซึ่งไม่ต้องการกลับใจใหม่ หัวข้อคำอุปมาเรื่องเหรียญหาย หรือสมมุติว่าหญิงคนหนึ่ง มีเหรียญเงิน10เหรียญ และหายไปเหรียญหนึ่ง หญิงนั้นจะไม่จุดตะเกียงกวาดเรือนและค้นหาอย่างถี่ถ้วนจนกว่าจะพบหรือ และเมื่อพบแล้วนางก็เรียกมิตรสหายและเพื่อนบ้านมาพร้อมหน้ากันและกล่าวว่า มาร่วมยินดีกับเราเถิด เราได้พบเหรียญที่หายไปนั้นแล้ว เราบอกท่านว่าในทำนองเดียวกัน จะมีความชื่นชมยินดีท่ามกลางเหล่าทูตสวรรค์ของพระเจ้า ในคนบาปคนเดียวซึ่งกลับใจใหม่ คำอุปมาเรื่องบุตรที่หลงหาย พระเยซูตรัสต่อไปว่า ชายคนหนึ่งมีบุตรชายสองคน บุตรชายคนเล็กพูดกับบิดาว่า บิดาเจ้าข้า ขอยกสมบัติส่วนของข้าพเจ้าให้ข้าพเจ้าเถิด ดังนั้นบิดาจึงแบ่งทรัพย์สมบัติของตนให้บุตรทั้งสอง ต่อมาไม่นาน บุตรชายคนเล็กนี้ก็รวบรวมสมบัติทั้งหมดของตน แล้วไปเมืองไกล และผลาญทรัพย์ของตนด้วยการใช้ชีวิตเสเพล พอเขาหมดตัว ก็เกิด การกันดารหาร อย่างหนัก ทั่วแถบนั้น และเขาเริ่มขัดสน ดังนั้นเขาจึงไปรับจ้างชาวเมืองคนหนึ่ง และ คนนั้นใช้เขาออกไปเลี้ยงหมูในทุ่งนา เขาอยากจะอิ่มท้องด้วยฝักถั่วที่หมูกิน แต่ไม่มีใครให้อะไรเขากิน เมื่อเขาคิดขึ้นได้ จึงกล่าวว่า บิดาของเรามีลูกจ้างหลายคน พวกเขามีอาหารเหลือเฟือ แต่นี่เรากำลังจะอดตาย เราจะกลับไปหาบิดาของเรา และกล่าวกับท่านว่า บิดาเจ้าข้า ข้าพระเจ้าทำบาปต่อสวรรค์และต่อท่านด้วย ข้าพเจ้าไม่คู่ควรจะได้ชื่อว่าเป็นบุตรของท่านอีกต่อไป ให้ข้าพเจ้าเป็นเหมือนลูกจ้างคนหนึ่ง ของท่านเถิด ดังนั้น เขาจึงลุกขึ้น กลับไปหาบิดาของเขา แต่เมื่อเขายังอยู่แต่ไกล บิดาเห็นเขาก็สงสาร จึงวิ่งมาหาบุตรชายแล้วสวมกอด และจูบเขา เขากล่าวกับบิดาว่า บิดาเจ้าข้า ข้าพเจ้าทำบาปต่อสวรรค์และต่อท่านด้วย ข้าพเจ้าไม่คู่ควร จะได้ชื่อว่าเป็นบุตรของท่านอีกต่อไป แต่บิดาสั่งคนรับใช้ว่า เร็วเข้าจงนำเสื้อผ้าที่ดีที่สุดมาให้เขาสวมใส่ เอาแหวนมาสวมนิ้วของเขา และเอารองเท้ามาสวมให้เขา จงนำลูกวัวขุนมาฆ่า ให้เราจัดงานเลี้ยงฉลอง เพราะบุตรชายคนนี้ของเราได้ตายไปแล้ว และกลับเป็นขึ้นมาอีก เขาหายไปแล้ว และได้พบกันอีก ดังนั้น เขาทั้งหลายจึงเริ่มเฉลิมฉลองกัน ฝ่ายบุตรคนโตอยู่ที่ทุ่งนา เมื่อกลับใกล้ถึงบ้าน เขาได้ยินเสียงดนตรีและเสียงเต้นรำ ดังนั้นเขาจึงเรียกคนรับใช้คนหนึ่งมาถามว่า มีอะไร คนรับใช้ตอบว่าน้องชายของท่านกลับมาแล้ว บิดาของท่านจึงให้ฆ่าลูกวัวขุน เพราะท่านได้เขากลับมาโดยสวัสดิภาพ บุตรคนโตก็โกรธและไม่ยอมเข้าบ้าน บิดาจึงออกมาขอร้องเขา แต่เขาตอบบิดาว่า ดูเถิด หลายปีมานี้ข้าพเจ้าตรากตรำรับใช้ท่าน และไม่เคยขัดคำสั่งของท่านเลย แต่ลูกแพะสักตัวท่านก็ยังไม่เคยยกให้ข้าพเจ้า เพื่อเลี้ยงฉลองกับเพื่อนๆ แต่เมื่อลูกคนนี้ของท่านกลับมา บ้านทั้งๆที่ได้ผลาญสมบัติของท่านไปหมด กับหญิงโสเภณี ท่านยังฆ่าลูกวัวขุนให้เขา บิดากล่าวว่าลูกเอ๋ย เจ้าอยู่กับพ่อตลอดมา และทุกสิ่งที่พ่อมีก็เป็นของเจ้า แต่ที่เราต้องเฉลิมฉลองและยินดีกัน เพราะน้องคนนี้ของเจ้าได้ตายไปแล้ว แล้วกลับเป็นขึ้นมาอีก เขาหายไปแล้วและได้พบกันอีก ครับพี่น้อง ขอจบลูกาบทที่ 15 เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ทราบคลิปต่อไป ขอพระเจ้าอวยพรครับ